สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับครูชานะคะ ในรายวิชาของ อ่ะ หาไม่เจอ โอเค ในรายวิชาโครงงานอาชีพนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ เริ่มกันเลยเนาะ นะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือความรู้และทักษะพื้นฐานในการ จัดทำโครงงานอาชีพนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันไปแล้วว่าโครงงานอาชีพเนี่ยหมายถึงอะไรใช่ไหมคะ ก็คือกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ลงมือทำนะคะ เกี่ยวข้องกับวิชาการงานอาชีพนั่นเองนะคะ ในการทำโครงงานอาชีพเนี่ยค่ะ เด็กๆจะต้อง มีความรู้อะไรบ้างนะคะ ครูขอเริ่มที่อย่างแรกนะคะ คือความรู้ด้านการบริหารแล้วก็การผลิตนะคะ ซึ่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับงานเกษตรงานช่างงานประดิษฐ์งานบ้านแล้วก็งานธุรกิจที่ครูบอกเด็กๆว่าเออให้ลองเสนอโครงงานอาชีพหนึ่งโครงงานใช่ไหมคะ ชื่อโครงงานเด็กๆก็เสนอมาให้ครูเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ยังมีคนบางคนที่ยังเข้าใจบางคนที่ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ด้านที่สองค่ะ นักเรียนจะต้องมีความรู้ด้านการจัดการ อ้าวคุณครู แล้วไอ้การจัดการเนี่ยมันคืออย่างไร มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปลองดูกันนะคะ โอเค ความรู้ด้านการจัดการค่ะ อย่างเช่น นักเรียนจะต้องรู้เกี่ยวกับความรู้ในด้าน การผลิตนะคะ การผลิต ความรู้ด้านการผลิตก็คือเหมือนกับว่า นักเรียนเนี่ยจะต้อง อ่าครูหา ไฮไลท์ไม่เจอ โอเค ความรู้การผลิตนะคะ นักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานของการตลาดนะคะ ด้านปริมาณแล้วก็คุณภาพตลอดจนถึงราคาสินค้านะคะ ก็โดยการวิเคราะห์ความต้องการของตลาดนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างว่าถ้านักเรียนจะทำสินค้าออกมาขาย นักเรียนก็ต้องดูว่าในชุมชนของนักเรียนเนี่ย นักเรียนอยากจะขายอะไร ขายได้หรือไม่นะคะ แล้วก็วางแผนการจัดซื้อนะคะ วัสดุแล้วก็ในการผลิตแล้วก็การให้บริการนะคะ ความรู้ด้านที่สองคือความรู้ด้านการจัดจำหน่ายค่ะ ตรงนี้ค่ะ จัดจำหน่ายคือนักเรียนจะต้องอันแรกเลยนะคะ เราจะต้องมีรู้วิธีการคิดต้นทุนนะคะ คิดต้นทุนหมายถึงว่าอ่ะอันแรกที่เราจะต้องทำความรู้จักกันคือต้นทุนคงที่ ต้นทุนคงที่คือต้นทุนที่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจำนวนที่เราผลิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ซึ่งได้แก่อะไร อย่างเช่น เก้าอี้ เตาแก๊ส ภาชนะใส่ของนะคะซื้อครั้งเดียวแต่ว่ามีอายุการใช้งานเนี่ยหลายครั้งนะคะเพราะฉะนั้นการคิดต้นทุนเนี่ยไม่นำมาเป็นค่าใช้จ่ายครั้งเดียวแต่ว่าจะต้องนำมาเฉลี่ยกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะเราซื้อเตาแก๊สในการทำเยลลี่ เยลลี่ตะขบอ่ะจำนวน หนึ่งพัน บาท อายุการใช้งานเนี่ยใช้ได้สองร้อยครั้งดังนั้นนะคะค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายในการใช้เตาแก๊สก็คือ ห้า บาทนะคะวิธีการคิดก็คือเอา หนึ่งพัน ตั้งเอาสองร้อยหารก็ออกมานะคะ ต้นทุนอันที่สองนะคะเรียกว่าต้นทุนผันแปรผันแปรคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะตามจำนวนหน่วยที่เราผลิตเพิ่มขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นซื้อน้ำตาลทรายห้ากิโลกรัมกิโลกรัมละสิบสี่บาทใช่ไหมคะก็รวมเป็นเจ็ดสิบบาทค่าถุงพลาสติกสิบบาทค่าแก๊สครั้งละสิบบาทแบบนี้ค่ะเราต้องนำค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาคิดเป็นต้นทุนผันแปรนั่นเองนะคะแล้วก็ต้นทุนที่สามก็คือต้นทุนต่อหน่วยนะคะ ใช้ในการคิดต้นทุนต่อหน่วยหรือต่อชิ้นนะคะ แล้วก็วิธีการก็คือต้นทุนต่อหน่วยมาจากไหนก็มาจากต้นทุนคงที่บวกด้วยต้นทุนผันแปรนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆนะคะที่เด็กๆเนี่ยจะต้องใช้ถ้าสมมติว่าเราจะผลิตสินค้าขึ้นมานะคะ การกำหนดวิธีเอ่อการกำหนดราคาขายค่ะ การกำหนดราคาขายนะคะก็จะเป็นการกำหนดกำไรเนาะเป็นร้อยละของราคาต้นทุนนะคะหมายถึงว่าต้นทุนหนึ่งร้อยบาทเราได้กำไรยี่สิบบาทนะคะราคาขายก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะคะหรือเราจะคำนึงถึงราคาตลาดในปัจจุบันก็ได้เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราทำอะค่ะเรารู้สึกว่าอ๋ออันเนี้ย เป็นสินค้าที่มีคนอื่นเนี่ยขายด้วยใช่ไหมคะถ้าเราขายหรือเราต้องการกำไรที่แพงมากเกินคนก็อาจจะไม่ซื้อของเราเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องโดยเฉลี่ยแล้วอะค่ะเราอาจจะไม่ได้บวกกำไรเพิ่มเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังไงก็ต้องได้กำไรนะถ้าเราทำของขายนะคะการตลาดค่ะการตลาดคืออะไรเดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะก็ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการตั้งราคาต้นทุนการผลิตค่าใช้จ่ายในการแล้วเอ่อในการใช้นะคะแล้วก็ค่าบริหารนะคะ การเงินการบัญชีนะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในวิชานี้ละค่ะว่าเราจะจดบันทึกรายการสินค้ายังไงจำแนกหมวดหมู่ยังไงจดรายรับรายจ่ายอย่างไรแล้วเราจะ เอ่อวิเคราะห์ฐานะทางการเงินได้ไหมนะคะแล้วก็เรื่องที่ต่อมานะคะก็คือบรรจุภัณฑ์นะคะเป็นกลยุทธ์ในการขายของเราการจะทำแพคเกจจิ้งยังไงให้คนซื้อดึงดูดคนได้นะคะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าโครงงานเนี่ยมีความสำคัญทั้งต่อนักเรียนแล้วก็ต่อคนอื่นๆนะคะ ต่อเด็กๆนะคะก็อาจจะช่วยนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้รับประสบการณ์นะคะ จากการทดลองจริงนะคะ ได้ลองทดสอบความ ความสามารถทดสอบบุคลิกภาพของตัวเองดูซิว่าเหมาะกับการเป็น คนค้าขายไหมนะคะ แล้วก็ ครูนะคะก็ได้ใช้ในการ ปฏิบัติงานที่เป็นโครงงานนะคะ แล้วก็โครงงานอาชีพเนี่ยทำให้เด็กๆนะคะมีพื้นฐานนะคะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพอิสระ ถ้าเราจะไปทำอาชีพอิสระเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งในบทเรียนเนี่ยแหละครูก็จะพานักเรียนไปนั่นเองนะคะ แล้วก็โครงงานอาชีพนะคะก็เป็นถือว่าเป็นการจัดประสบการณ์เรียนรู้นะคะ ด้านอาชีพที่เกิดขึ้นจากการบูรณาการภาคทฤษฎีนำไปสู่ภาคปฏิบัตินั่นเองนะคะ โอเค สำหรับ อ่ะมา เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เด็กๆจะงงนิดนึงนะ โอเค อ่ะ วันนี้นะคะก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ เพื่อจะจบบทหน่วยนี้นะคะ ก็คือเรื่องของความรู้ความความรู้ทั่วไปนะคะ ที่เกี่ยวกับโครงงานอาชีพนะคะ นักเรียนก็ตอบคำถามนะคะ สามข้อแค่นั้นเองนะคะ นักเรียนสามารถตอบก็คือเซฟ ไฟล์นี้นะคะไปได้เลยเซฟรูปนี้ไปนะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ตอบมาก็ได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะตอบเป็นข้อๆในคอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะคำถามข้อแรก การจัดทำโครงงานมีประโยชน์ต่อนักเรียน ต่อโรงเรียน ต่อครู และต่อชุมชนอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนก็เขียนตอบมานะคะ การแบ่งประเภทของโครงงานมีความสำคัญต่อการเลือกโครงงานอาชีพไหมอย่างไรนะคะ แล้วก็หลักการที่สำคัญเกี่ยวกับโครงงานมีอะไรบ้างนะคะ ก็เขียนพิมพ์มาเนาะ อันนี้นะคะก็ถ้านักเรียนไม่ทันนะคะ หรือว่าตอบคำถามไม่ได้นะคะ ก็ย้อนไปดูคลิปสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ก่อนนะคะ หรือว่าสองสัปดาห์ก่อนนะคะ ที่คุณครูสอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะทุกคน บายจ้า